สวัสดีครับทุกท่านของผมปรเมศ จันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Warzone 2.0 โหมด DMZ นะฮะ ไม่รู้เพราะเหตุใดทีม Infinity Ward ถึงระงับการเข้าเล่น map Building 21 หลังจากปล่อยให้เล่นกันแค่ 24 ชั่วโมงแรก หลายๆคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะฮะ คืออาจจะหาบัตรกันอยู่หรือว่ายังไม่มีเวลาเล่นก็ตาม หลังจากรอกันไปหลายวันก็เดี๋ยวจะกลับมาเปิดกันภายในวันเสาร์นี้แล้วนะฮะ ผมก็ขอใช้โอกาสนี้ทำวิดีโอสั้นๆมาพูดถึง map นี้กันสักนิดนึงแล้วกัน มาเริ่มกันที่อย่างแรกสุดเลยนะฮะ หากจะเข้าที่ map นี้จะต้องมีบัตรที่ชื่อว่า DRC Building 21 Access Card นะฮะ หาได้ทั่วไปจาก map Al Mazrah จากกล่องส้มหรือพวกบอส หากมากันเป็นทีมและตั้งตี้ก่อนเข้าแค่หัวตี้มีบัตรก็เข้าได้นะฮะ ลูกทีมไม่จำเป็นต้องมีบัตร นอกเหนือไปจากบัตรเข้าตึกแล้วก็มีบัตรที่ใช้สำหรับเปิดห้องล็อกภายในตึกด้วยนะฮะ มีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สังเกตประตูนะฮะจะตรงกันกับบัตรที่จะต้องใช้ภายในมีตั้งแต่ยาสีฟันยันทองคำแท่ง แบบนี้ของส่วนใหญ่เป็นของมีมูลค่ามีราคานะฮะ มีร้านค้าแค่จุดเดียวภายใน map แล้วก็มี dead drop ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน เพราะงั้นคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาถ้ารอดออกไปได้ก็คือชุบตัวเลยมีของฟูอูฟูเต็มตัว หรือส่วนใหญ่ก็คือเข้ามาเพื่อโยนของลงในถังขยะเพื่อลดเวลา cooldown ของช่องปืนที่ติดล็อกนั่นเอง map นี้เล็กมากๆเลยมีแค่ 4 ทีมผู้เล่นสูงสุดคือ 12 คนต่อ1ล็อบบี้ไม่สามารถชวนฝั่งตรงข้ามเข้ามารวมตี้กันได้ เพราะงั้นเห็นผู้เล่นเมื่อไหร่ก็ยิงใส่เลย จงแต่งดำเข้าไว้ไม่ก็แต่งให้เหมือนบอทนะฮะ ลดการโดนสังเกตเห็นและโดนยิงก่อน gunfight ใน map นี้ส่วนมากไม่เคยเกิน 10 เมตรนะฮะ เพราะงั้นปืนที่ใช้ควรจะเป็น AR หรือว่า SMG ที่เน้นยิงระยะประชิด Badger Chimera ที่เพิ่งเข้ามาก็เหมาะกับงานนี้มากๆเลย บอทส่วนใหญ่มีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกใส่เสื้อยืดเกราะ1นะฮะ ถือปืนลูกซองไม่ก็ Launcher Pillar อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเกราะ2นะฮะ ถือปืนกลซะส่วนใหญ่ บอสประจำ map มี 2 ตัวด้วยกันตัวแรกคล้ายกับบอทเกราะ 2 ถือ Grenade Launcher นะฮะ ถึกมากๆเลยใช้ SMG ยิงประมาณ 5 แม็กด้วยกัน หากจัดการมาได้จะ drop Grenade Launcher เป็นรูปแบบของ Contract Band นะฮะ บอสอีกตัวหนึ่งก็คือวิลสันนะฮะ ปัจจุบันยังไม่รู้ว่ายิงให้พังได้ไหม เพราะถึกชิบหายเลยและตายเพราะมันหลายรอบมากเจ้านี่จะเดินวนไปตามทางโถงของชั้น 3 นะฮะ และจะกราดยิงทันทีที่เจอผู้เล่น ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่บอทก็จะยิ่งเข้ามาในฉากมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กิจกรรมอะไร ก็แล้วแต่จะยากขึ้นแล้วก็ออกจากที่นี่ยากขึ้นด้วย Weapon Case มีของใหม่มาให้เก็บทั้งหมด 6 อันด้วยกัน เพราะงั้นต้องเข้าไปแย่งชิงกับผู้เล่นคนอื่น 6 รอบเป็นอย่างต่ำมีไกด์ให้แล้วภายในช่องนี้ไปติดตามกันได้ และนั่นเป็นทั้งหมดที่เอามาฝากกันในวันนี้เป็นควิกวิดีโอสั้นๆ มากๆเลย หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับเกม Warzone 2.0 Mode DMZ Building 21 นี้นะครับ เอาเป็นว่าไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมมากครับผม และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ